การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีคืออะไร การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี หมายถึงการจัดการศึกษาโดยอาศัยความร่วมมือกันของสองฝ่าย เป็นรูปแบบของการจัดการอาชีวศึกษาระหว่างสถานประกอบการและสถานศึกษา ร่วมกันฝึกพนักงานให้มีคุณภาพ สองสถานที่โดยเน้นการเรียนด้านทฤษฎีในชั้นเรียน และเน้นการฝึกทักษะในโรงงาน เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกงานที่เกี่ยวข้องกับทักษะ และได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ การศึกษาระบบทวิภาคีมีความเป็นมาอย่างไร การจัดการอาชีวศึกษาโดยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ ได้เริ่มต้นดำเนินการตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน การศึกษาระบบทวิภาคี พระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา แปด วงเล็บ สาม กล่าวว่า ระบบทวิภาคี คือการจัดการศึกษาวิชาชีพที่เกิดจากข้อตกลงระหว่างสถานศึกษา หรือสถาบันกับสถานประกอบการรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ ในเรื่องการจัดหลักสูตร การเรียนการสอน การวัดและประเมินผล โดยผู้เรียนใช้เวลาส่วนหนึ่งในสถานศึกษาอาชีวศึกษา หรือสถาบัน และเรียนภาคปฏิบัติในสถานประกอบการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ ทั้งนี้ต้องมุ่งเน้นการจัดการศึกษา ระบบทวิภาคีเป็นสำคัญ การศึกษาระบบทวิภาคีแตกต่างกับธรรมดาอย่างไร การอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี Dual Vocational Training ดี วี ที คือการจัดการเรียนการสอนระบบหนึ่ง ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีโอกาสฝึกภาคปฏิบัติในสถานประกอบการมากกว่าระบบปกติ เป็นความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ เพื่อให้ผู้ที่จะสำเร็จการศึกษาออกไปเป็นช่างฝีมือและช่างเทคนิคเต็มรูปแบบ มีทักษะฝีมือตรงความต้องการของตลาดแรงงาน ประโยชน์ที่ผู้เรียนจะได้รับจากการศึกษาระบบทวิภาคี หนึ่ง มีความชำนาญจากการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ และมีความรู้ทางด้านวิชาการจากสถานศึกษา สอง เงินเบี้ยเลี้ยงหรือสวัสดิการอื่นๆ ที่สถานประกอบการจัดให้ สาม ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจากสถานศึกษา สี่ ได้รับวุฒิบัตรและใบรับรองการฝึกอาชีพจากสถานประกอบการ ห้า โอกาสในการทำงานหรือศึกษาต่อ สรุปการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนั้น ถือเป็นทางเลือกใหม่ในระบบการศึกษาของไทย เพื่อพัฒนากำลังคนให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ สามารถตอบสนองและเป็นกำลังสำคัญของตลาดแรงงานที่อยู่ท่ามกลางกระแสของการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันและอนาคต
อยากชวนเธอ มานะเออมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว อยาก
ด้วยวิทยาลัยเทคนิคชุมแพ ร่วมกับโรงเรียนมัธยมหนองเขียด และโรงเรียนสีชมพูศึกษา ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือทางวิชาการ จัดให้มีการศึกษาเรียนร่วมหลักสูตรทวิศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้านวิชาชีพ ให้แก่ผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามความถนัดและความสนใจ ควบคู่ไปกับการเรียนสามัญศึกษา ผู้เรียนจะได้รับวุฒิการศึกษาทั้งหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย ม หก และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช โดยมีการเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการทำงานจริง และมีความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ต่างๆในการทำงาน
ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว อาชีวะสร้างคนดีให้คนดีไปสร้างชาติให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี ให้คนไทยได้อยู่ดีกินดี อาชีวะสร้างไทยเจริญ อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัวอาชีวะสร้างคนดีให้คนดีไปสร้างชาติให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัวอาชีวะสร้างคนดีให้คนดีไปสร้างชาติให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี ให้คนไทยได้อยู่ดีกินดี อาชีวะสร้างไทยเจริญ